ครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะพามาทำกับข้าวกินเที่ยงกันนะครับผม ก็จะมีทอดไข่เจียวแล้วก็ส้มตำนะครับ ไปตามไปดูกันเลยครับผม ทอดไข่นะครับผม นี่ก็เป็นการตอกไข่นะครับ ทอดไข่ ทอดไข่แซ่บๆ นะครับ จักหน่วยนี่
สี่
สี่หน่วยนะครับ กินพ่อแม่ลูกคนละหน่วยพอดีครับผม นี่ครับ ก็ปรุงเครื่องก่อนเนาะครับเนาะ แล้วก็จั่งไปทอด เดี๋ยวจะถ่ายยาวๆ ให้เบิ่งเด้อครับ ก็ใส่ซอสฝาเขียวนิดหน่อย อย่าใส่หลายเด้อครับ เค็ม กินเค็มหลายก็บ่ดี แล้วก็ผงปรุงรสสักหน่อย ใส่พอประมาณเด้อครับ ทุกสิ่งทุกอย่าง เอาที่เฮาแซ่บนั่นละ อันนี้ก็เดี๋ยวก็ทอดไข่แล้วก็จะมีตำส้มตำนำเด้อครับ นี่ส้มตำ ส้มตำ ส้มตำ นี่ เอาน้ำมะนาวใส่ทอดไข่ติ
ใส่ให้มันฟู
ให้มันฟู ใส่บักนาวจักหน่อยเด้อครับเด้อ เพื่อที่ว่าใส่นิดหน่อยเพื่อให้ไข่ฟูนะครับเนาะ จากสี่ใบอาจจะเป็นสี่ใบครึ่งซี้นะ แม่บ้านเป็นคนเฮ็ด ผมเป็นคนถ่ายเด้อครับ คลิปนี้อย่าสว่างจั่งซี้เถาะ ตี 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 ไปเรื่อยๆ
เอาไปทอดได้ปะ
ของแซ่บๆ
เอ้ย ไม่ทอด
นะ ตี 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 ตี
เอามาทอดกัน
ตีแล้วก็ไป มาตั้งกระทะแล้วก็เทน้ำมันลงไปนะครับ ที่จริงอยากจะให้ไข่ฟูอีหลีต้องใส่น้ำมันหลายๆ เนาะครับเนาะ ไข่จั่งสิฟูนะครับ แต่นี่เอาแบบตามสไตล์เฮาเนาะครับ เอาแบบธรรมดาธรรมดา ถ้าเบิ่งน้ำมันร้อนบ่ เอาอีหยังล่ะ โอ้ กระเทียมกระเด็นลงไปก่อนแล้ว อยากลงครับ เดี๋ยวเบิ่งนะครับนะว่าหาหม่องเกาะ <laughs> เดี๋ยวเบิ่งกัน น้ำมันร้อนไป เอาไหม
ยัง เดี๋ยว
ยังบ่ทันร้อน ถ่ากระทะจักหน่อยนะครับ กระทะกำลังร้อน เครื่องก็ได้ที่แล้ว เดี๋ยวหยอดลงมึง หยอดลงมึง
ยัง ให้มันไอขึ้นก่อน
เดี๋ยวว่ารอไอขึ้นก่อนมานะ
ตีถ่า
ไอกระดอกกระเดก
ตีถ่ากัน
ตีถ่า ยกยกยก จะได้เข้าเครื่องนะครับเนาะ ไข่ก็จะได้ละเอียดละเอียด นี่ ได้แล้ว เอาแล้ว อันน้ำมันเดือดแล้ว ไอขึ้นแล้ว มา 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 กินทอดไข่นะครับ วันนี้ทอดไข่กับส้มตำ อร่อยแค่ไหน เดี๋ยวเรามาดูมาชมกันเลยครับ ทอดไข่บัดนี้ จวดบัด กองตั้งถ่าแล้ว ไข่บ่ทันมา
เป็นได้อยู่
พอแล้วจวดแล้วนะ โอ้ เฮ็ดอันไหนเฮ็ดโคเลโคเลสิบบับเลยบ่ นี่ เทคนิคแม่บ้านนะครับนี่เอาเบื้องหน้าแม่บ้านนะเบื้องข้างๆของพ่อนี่ <laughs> คนเทวของให้กินคนนี้แหละครับผมทั้งสื่อทั้งหาทั้งเฮ็ดเด้อครับเด้ออยู่น้ำผู้เดียวนี่แหละผมเฮ็ดบ่เป็นดอก เมื่อนั้นตำตัวโอ้ยบ่อยากสิพากเลยครับ วานใส่สิขาดนั่นล่ะ เข้มหลาย ก็ต้องสวยงามนะครับเนาะเฮ็ดกินเองนะครับเนาะเอาแบบธรรมดาธรรมดาก็พอ โอ้แผ่นใหญ่เด้อครับเป็นตาแซ่บอยู่ เฮ็ดจั่งใดจั่งสิกินเหลือเนาะบัดนี้เนาะ ใส่ได้ที่แล้วนะครับแบ่งส่วนก่อนเพราะว่าเนื่องจากว่ามันจะพลิกบ่ได้นะครับถ้าเราบ่แบ่งส่วน นั่น ใส่ได้ที่แล้วอย่าไหม้หลายเอาพอดีพอดีเนาะ โอ้หอมครับโอ้ย แค่ได้กินก็อยากแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย ตักใส่จานบัดนี้ถึงขั้นตอนตักใส่จานดีบัด คลิปนี้จะถ่ายละเอียดยิบเลยนะครับตั้งแต่ตอนการตอกไข่ ตีไข่ใส่เครื่องปรุงจนฮอดการทอดการตักใส่จาน นี่ เพราะว่าเห็น FC ผู้ลางคนบอกว่าอย่าข้ามขั้นตอนเด้อเอาไปเลยนะผู้ลางคนทอดไข่บ่ทันเป็นก็มีนะครับเนาะ FC เหมือนแล้วว่าไปโอเค ทีนี้ก็มาขั้นตอนตำส้มตำเด้อครับตำบักหุ่งเอานี่ใส่พริก3เม็ดเด้อครับเพราะมีลูกสาวคนน้อยกินนำ แต่ถ้าผู้มักเด้อครับผู้มักเผ็ดก็สามารถใส่หลายๆหน่วยได้เด้อบักพริก แต่นี่ลูกสาวคนน้อยกินนำก็เลย บ่ตำเผ็ดเนาะครับเนาะเอา พอดีพองาม ถ้ามักเผ็ดก็กินพริกกับก็ได้ นี่ก็บักเขือเกลือบักเขือเกี้ยนะครับเนาะหรือบักเขือเทศมันภาษากลางเรียกนะครับแต่ทางอีสานเขาเรียกบักเขือเกี้ย นี่ก็เป็นอิหยังก็
มะกอก
มะกอกครับมะกอก
ตากแห้ง
มะกอกตากแห้งนะครับเนาะเวลาเราสิใส่เราก็มาจั่งซี้ สามารถเทจวกลงเลยได้เลยเด้อครับเด้อ
ใส่น้ำ
นี่
เอามาใส่
น้ำมะกอก ผู้ใดมักมะขามก็ใส่น้ำมะขามนะครับเนาะมีหลายอย่างให้ใส่นี่ เข้าไปตากแดดเวลานั้นเราก็มายั่วๆใส่น้ำร้อนที่ขาดบ่ได้ก็คือตัวนี้แหละครับผม นี่ผงนัวแฮ่งใส่หลายแฮ่งแซ่บหลายเด้อครับเด้อ น้ำกระเทียมจักหน่อย สูตรลับเฉพาะตัวนะครับ อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้นะครับ นี่ของเด็ดครับผม น้ำปลาร้าน้ำปลาร้านะครับ แต่ว่าน้ำปลาแดกก็คือสิบ่สุภาพเนาะครับเนาะก็เลยว่าน้ำปลาร้าเด้อครับเด้อ บ่ใส่ตอนบ่บ่มีตอนเนาะ บ่
บ่มีเวลาแทะมันเปล่า
อันนี้บ่มีเวลาตั้งตอนนะครับตอนมีอยู่ครับอยู่ข้างล่างแม่เฒ่าให้มาหลายอยู่ แต่ว่า
ต้องเดินทางมันนี้ต้องเดินทาง
สำหรับ สูตรนี้ก็สิบ่ใส่แซ่บบ่ แซ่บบ่บอกกันนะ
แซ่บอยู่
แซ่บอยู่โอเคแม่บ้านว่าแซ่บอยู่พะนะ กุก ตำก็บ่หลายนะครับเอาพอกินหมดก็พอเพราะว่ากินข้าวแล้วถ่ายคลิปนี้แล้วก็จะเดินทางนะครับเนาะไปที่ร้อยเอ็ดโพนทอง นี่ก็เป็นอาหารกลางวันนะครับอาหารเที่ยงนั่นเองครับผมแต่ตอนนี้น่าจะใกล้จะบ่ายแล้วล่ะ อันนี้อีปูน้อยครับอีปูดองอันนี้สุกแล้วเด้อครับนี่ สุกแล้วเด้อครับนี่สุกแล้วสุกแล้วนะครับเนาะ มื้อนี้ก็สุกอีหลีเลยครับผมนี่สุกปูก็สุกวันศุกร์พร้อม แซ่บๆใส่หน่อยนะตามผู้ใดตำส้มตำนี่บ่จำกัดเด้อครับว่าผู้ใดต้องมักรสใดเพราะว่าแต่ละคนน่ะกินบ่คือกันเนาะครับเนาะผู้ใดมักเผ็ดมักเค็มมักจืดมักจางมักหวานก็ว่ากันไป แต่สูตรนี้บ่ใส่น้ำตาลเด้อครับเด้อครอบครัวบ่มีผู้ใดกินหวานจักคน นะครับ บ่กินหวานเด้อครับกินแต่น้ำเชื่อม โอ้ยกินออกเลยครับพี่น้องเอ้ยมาเด้อผู้ใดอยู่ไกลแล่นมานำกันเด้อหาแยกสารคาม นะทีนี้ตำแต่น่าจะเทใส่ถาดแม่นบ่ เทใส่ถาดอย่างนี้ล่ะโอ้เบิ่งสีสันครับเป็นตาแซ่บ แซ่บก็กินบ่แซ่บก็กินเด้อครับห้ามติติบ่ได้ ติแล้วเจิดเข้าป่าอีกบ่ได้กินเลยเด้อครับ ทีนี้เอา ฉ่ำๆครับ เบิ่งสีสันครับบ่เผ็ดมากเนาะครับเนาะถ้ามักเผ็ดก็ กินพริกครับก็ได้
ใส่บักกอกจั่งซี้
ใส่มะกอกนะครับแต่ว่าถ้าเป็นมะกอกดิบก็ถ้ามะกอกอีกอย่างหนึ่งครับมันก็ นี่มะกอกตากแห้งนะครับเนาะสีอาจจะบ่ค่อยดำแต่อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นสีดำๆนี่ก็เป็นไข่เจียวนะครับที่ทอดแล้วนี่ไข่เจียว นี่คือไข่เจียวทอดแล้ว นี่รสชาตินะครับ จักจะเป็นจั่งใดเนาะ
เปิดหม้อหุงข้าวเด้อ
คิ ดว่าแซ่บอยู่ดอกครับเพราะว่ากินออกนะครับเนาะแซ่บแน่นอน
เอามาเปิดหม้อหุงข้าว
กินกับข้าวเจ้าหรือว่าข้าวเหนียวนะครับแต่ว่า ผมก็จะกินข้าวเจ้านะครับเพราะว่าหุงไว้แล้วข้าวเจ้าหลาย
เอามา เปิดแบบคนๆ
ฮะ
เปิดแบบคนๆ
โอ้โอ้นี่หยังล่ะ ขวดน้ำ เก็บกินนะเดี๋ยวนะครับข้าวเพิ่งสุกนะครับโอ้ยร้อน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 นะครับร้อนร้อน ร้อนร้อนนะครับร้อนร้อน อย่าง ร้อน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  นะครับ
ใส่จาน
เดี๋ยวไอ้ต้องกดดีๆกัน เพราะว่าตักข้าวตักจั่งซี้เด้อครับ เวลาข้าวสุกใหม่ๆเราต้องมาอันนี้ก่อน นี่จั่งซี้ครับ มา ข้าวจะได้ว่าเป็นก้อนสวยๆงามๆ อันนี้ก็เป็นข้าว เจ้าของบ่ได้เฮ็ดนาดอกครับ มีแต่ข้าวแม่เฒ่า แม่เฒ่าเฮ็ดให้กิน แม่เฒ่าพ่อเฒ่า เจ้าของซื้อเป็นอย่างเดียวครับผม ไปเฮ็ดนาคือสิบ่ได้กินนำเพิ่นดอก เพราะว่าเราบ่ถนัดเนาะครับ ถามว่าเฮ็ดเป็นบ่ก็เฮ็ดเป็นอยู่ครับ แต่ว่าบ่ถนัดเนาะครับเนาะ เพราะว่าเราก็มีอาชีพค้าขายอยู่แต่ในเมืองเนาะครับ เกิดมาขายอย่างเดียว ตั้งแต่ได้กันมากับเมียก็มาค้าขาย โอ้ย
ตักใส่
ดอกหญ้าดอกหญ้า
เอาเฮาบ่ได้ใส่สาร
ข้าวไม่ได้ใส่สารนะครับ ไม่ได้ฟอกสีฟอกอะไรเด้อ เนี่ยตัก นี่นะครับ นี่นะครับ
ซื้อข้าวหมูกันเด้อหาลงมากิน
เคล็ดลับนะครับ บ่อยากให้ข้าวติดทัพพี เราก็ต้องใส่ถุงพลาสติกสวมจั่งซี้นะครับเนาะ ข้าวจะบ่ได้ติดทัพพี นี่ อันนี้ของคนน้อย นี่ของคนน้อยนะครับ ลูกสาวคนน้อย อันนี้ก็ลูกสาวคนใหญ่ นี่ลูกสาวคนใหญ่ ส่วนนี้ก็ของพ่อ ของพ่อก็บ่กินหลายปานใดครับผม ตื้นตันใจ นี่ประมาณนี้นะครับเนาะ กิน ปิดไว้ นี่ครับ ขอโทษด้วยครับว่าหันมือไปบังจักหน่อย ขอโทษขออภัย เดี๋ยวก็หาลงไปกินนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะซิมเบิ่งจักหน่อยว่าแซ่บบ่แซ่บนะครับเนาะ ลองเบิ่งกันนะครับ ก็เป็นจั่งซี้ล่ะ นี่เบิ่ง เอาซิมเด้อครับ ว่าแซ่บบ่แซ่บ ลองเบิ่ง
ไข่นำนะ
สุดยอดครับผม แซ่บแซ่บแซ่บ มะกอกกรอบ แซ่บครับ เยี่ยมมากนะครับ ขออนุญาตกินข้าวเด้อ บัดกับครอบครัวครับผม สำหรับคลิปนี้ขอจบไปส่ำนี้นะครับเนาะ ไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม